ทุกคน ดอยสุเทพอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเรามองจากชั้น2ของ Indian Bites อะจะเห็นดอยสุเทพสวยมากแต่ข้างล่างเราจะมองไม่เห็นถูกไหม เห็นไหมฮะอ้ายเขาเล่นน้ำกันทุกคนดูสิ นี่ค่ะ เราจะรอดไหมเนี่ย เราจะรอดไหมจ๊ะ นี่ ทุกคนของร้าน Indian Bites เขาก็ร่วมประเพณีนะทุกคนดูสิ น่ารักมาก นี่ น่ารักมากทุกคนนี่ทุกคนดูความน่ารักของ Indian Bites โอ้ยทุกคน น่ารักมากทุกคนจ้ะเราหลบก่อน ทุกคนเดี๋ยวเปียกทุกคนนี่ค่ะ เจ้าหน้าที่พนักงานเขาก็ไปร่วมแจมประเพณีไทยน่ารักเนาะ Indian Bites น่ารักมาก เนี่ยค่ะคือความน่ารักทุกคนข้างล่างตรงนี้ค่ะตรงข้ามอาจจะเป็นความเป็นญี่ปุ่นทุกคนแต่ถ้าเกิดเราเห็นจากชั้น2 Indian Bites เนี่ยเราจะเห็นภูเขาดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าเลยนะทุกคนจ้ะร้านนี้ก็จะมีลูกค้าเข้าอยู่เรื่อยๆเลยทุกคนทั้งวันนะฮะเปิดทุกวันจ้ะ ไปเดี๋ยวเราจะพาเดินนะเราจะไม่ไปในที่ที่เปียกๆก่อนแล้วกันวันนี้เนาะเราจะไปวัดเวียงยองยองเวียงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแบบ700 ปีอะอยู่ไม่ไกลจาก Indian Bites ทุกคนแต่ถ้าเกิดใครจะไปประตูเชียงใหม่เนี่ยไปทางนี้ได้เลยครับเนี่ยเดินไปเรื่อยๆประมาณ500 เมตร600 เมตร700 เมตรว้ายรถน่ารักทุกคนดูสิ ไปนี่คือถนนวัวลายถนนคนเดินที่ยิ่งใหญ่ทุกวันเสาร์เนี่ยทุกคน นี่จ้าทุกคนจ้า Indian Bites ทุกคนรถสองแถวแดงเหลืองเนี่ยเขาไปพระธาตุศรีจอมทองนะ ไปไหว้ใครที่เกิดปีชวดนะครับเพราะ12 ราศีก็จะมี12 พระธาตุถูกไหมจาก Indian Bites เราสามารถเดินไปเช็คได้เลยนะว่าพระธาตุไหน ราศีไหนนะฮะที่จะต้องไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล100 เมตรจากโรงแรมนะฮะจาก hostel Indian Bites นี่แหละเดินไปวัดหมื่นสารก็จะมีการแบบว่าใช้เงินนะฮะ ทำเป็นจำลองรูป12 ราศี12 เจดีย์สวยมากทุกคนมีพระพิฆเนศสวยคือไปแล้ว ไม่ไกลอ่ะทุกคนไปได้เลย ได้ความรู้ด้วยอย่างคนเกิดปีกุลเนี่ยนะครับก็จะต้องไปสักการะพระธาตุดอยตุงเขาก็จะทำเป็นวัดหมื่นสารนะเขาก็จะมีเป็นแบบ12 พระธาตุเลยทุกคนไปดูกันเองเนาะ เดินไปจากเนี่ยฮะถนนวัวลาย โอ้ยทุกคนเนี่ยต้องระวังฮะ เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์ระดับโลกต้องเปียกไม่ได้นะคะโอ้ย โอ้ย ห้ามเปียกจ้ะ นี่ค่ะ ห้ามสาดยูทูบเบอร์นะ ห้ามสาดยูทูบเบอร์ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเปียกถ่ายไม่ได้ไงลูก ขอบคุณจ้าน่ารักมากนี่นี่นี่ โอ้ย ทุกคนเกือบเปียกแล้วฮะ นี่ดอกพวงชมพูสวยไหมดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่คือดอกทองกวาวนะฮะอุ้ยมีองุ่นด้วยเหรออันนี้ไม่ใช่องุ่นจ้ะอ๋อใช่นี่เนาะ องุ่นจ้ะองุ่นอะไรก็ไม่รู้ไม่อ๋อพวงชมพูจ้ะ พวงชมพูว้ายตายแล้วหมวกหล่นทุกคนจ้ะ ทุกคนดูดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าประเพณีสงกรานต์ทุกคนจ้ะร้านปิดหมดเลยช่วงนี้ ปิดสงกรานต์ฮะเขาเปิดกัน16เลยทุกคน ทุกคนเราจำได้นี่มีนกด้วยฮะนกสัตว์ป่านี่ไง นกแก้วนกขุนทอง นี่ นกมาคอ ใครจะมา ชมแถวนี้ก็ได้นะไม่ไกลจาก Indian Bites Cafe and Restaurant ไปเราเดินไปสำรวจบรรยากาศของ เมืองวัฒนธรรมกันต่อ ข้าวมันไก่นี่ไง ข้าวมันไก่นันทารามอร่อยอร่อยมากอ๋อหยุด14 15 16เลยเหรอ <coughs> ก็จะมาอุดหนุนซะหน่อย นะฮะ หยุดกันแบบถึงวันที่16 17กันเลยทุกคนวัดนันทารามเนี่ยฮะวัดในตำนาน นะครับ ก็ไม่ไกลฮะ ข้าวมันไก่นันทารามเขาดังมากนะ นี่ฮะที่นี่ก็จะเป็นชุมชนเขินเครื่องเขินเจ้าฟ้าภูมิปัญญาหัตถกรรมอุทกสีมาแดนวัฒนธรรมงามเลิศล้ำถิ่นนันทารามทุกคนมีสาธุนะ ทุกคนดูความยิ่งใหญ่ของประตูนี้สิ วัดนันทารามทุกคน อุ้ยดูกล้วยสิ ที่ไหนเนี่ย เอาเป็นโรงแรมเหรอ เอามีโรงแรม <coughs> โรงแรมน่ารักทุกคนอุ้ยดูกล้วยสิ อันนี้เป็นตะแบกอะไรทำไมดอกสีเขียวอ่อนอะนะเป็นสีเขียวอ่อนอะไม่เป็นสีม่วงเหมือนดอกสะเหลาตะแบกทั่วไป ทุกคนดอกไม้สวยมากเดี๋ยวเราไปวัดยองเวียงยองอะไรนะยางกวงทุกคนยางกวงนี่นางเงือกอะทุกคน <laughs> นายเงือกทุกคนไปเดี๋ยวเราไปวัดยางกวงโอเคขอบคุณนะครับโชคดีครับโชคดีสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับนี่ฮะอุ้ยคนเชียงใหม่น่ารักดูสิทุกคนจ๋าไปเดี๋ยวเราจะไปวัดยางกวงเราก็ถามเขาเป็นยองเวียงแบบเป็นภาษาเกาหลีเขาก็เลยงง ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบน่ารักนะ ทุกคนนี่แน่เลยใช่ไหม นี่อีกช่องหนึ่งค่ะตรง action ใหม่โอ้ดอกอะไรอะ ลูกอะไรสีชมพูสดทุกคนจ๋า นี่ ดูหน่อย นี่เด็กน้อยเยาวชนค่ะทุกคน เขาเยาวชน ยิ้มไม่เอาจะรดน้ำพี่เหรอลูกรดน้ำแต่ห้ามสาดได้ไหม รดแบบพรมๆได้ไหมลูก พรมได้ไหมลูกเดี๋ยวมือถือเปียกไงยูทูบเบอร์จะเปียกไม่ได้ลูกเข้าใจไหมขอบคุณนะลูกนะ <laughs> จะมาวัดชื่อวัดอะไรเวียงยางกลางวีอะไรนะ ยางกวงเหรอฮะ
วัดยางกวงอยู่ตรงนี้ครับ
อ้าวแล้วตรงนี้นี่วัดอะไรล่ะ
นี่ไม่มีวัดครับมันเป็นเจดีย์วัดยางกวงอยู่ตรงนี้
อ๋อ คนละวัดเหรอครับอ๋อว้ายเปียกไปแล้วจ้าทุกคนจ้า ไปแล้วจ้าไปไม่เอา น่ากลัวมาก อ้าวเมื่อกี้เราเห็นเจดีย์ทองเขาบอกไม่ใช่วัด แล้วนี่เป็นอีกเจดีย์หนึ่งอ่ะแล้วเจดีย์ทองนั้นวัดอะไรอ่ะแต่ขวามือเขาบอกวัดวังอยู่กลางอะไรนะกัวยางกวงอะไรสักอย่างไป เอาเป็นว่าเราเลี้ยวขวาแล้วกันทุกคนอ้าวนี่วัดนี้หรอวัดไหนกันแน่งงแล้ว แต่เขาเล่นน้ำกันตลอดทั้งทางเลยนะ โอ้ยดูดิ โอ้ย ตึกนี้สวยมากเลย อ๋อนี่ไงวัดยางกวงเจอแล้วทุกคนวัดยางกวงวงเล็บจอมสลีปุรีนามนั่งรั้วนี่ไง ไปรีบเข้าไปทุกคนจ้ะอู้สวยทุกคนจ้ะสวยมากแล้วก็ดอยสุเทพเป็นสีอยู่ตรงนั้น อู้สวยทุกคน ไปฝนจะตกทุกคน ไป นี่เข้าไปข้างในกันทุกคนจ๋าอ๋อวัดยางกวงนะครับทุกคนจำง่ายๆนะฮะ ง่ายมาก อู้พระเล่นสงกรานต์ด้วยจ้ะทุกคนจ๋า โอเคเนาะเดี๋ยวรีบกลับ Indian Bites จ้ะทุกคนไม่นั้นจะแฉะเปียก โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะจาก Indian Bites เดินมาไม่ไกลจากทุกคนแต่หลงทางเล็กน้อย